สวัสดีครับ อาจารย์ ทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้จะมีการย้ายค่ายนะครับนกหลิ่วนะครับ ตัวที่ขันในคลิปนี่แหละครับ เป็นเชลยของเจ้าดากี้นะครับ เมื่อวันที่สองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เพิ่งเริ่มขึ้นเริ่มขันเริ่มคึกนะครับเริ่มกลุ่มนะฮะ เริ่มขันทั้งวันแล้วครับอยู่กรงก็ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วนะครับ นะครับฟังเสียงนะครับ ก็จะเดินทางไปจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณอาจารย์บุญสามนะครับมากๆนะครับที่ ให้ความไว้วางใจนะครับ แล้วก็ รับ นกหลิ่วตัวนี้นะครับไปดูแลต่อยอดนะครับ จะย้ายบ้านวันนี้แล้วนะครับก็ไปถึงชัยภูมิก็พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับอาจารย์ครับ พี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ ฟังเสียงนก นะครับไปด้วยแล้วกันนะฮะ ดูครับ เสียงกลมเสียงเพราะดีนะฮะตัวนี้ นะฮะ เริ่มที่จะนิ่งเริ่มที่จะคุ้นกับ คนละนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงมาดูตัวตนนะครับว่ามีความสวยงามประมาณไหนนะครับ อ่าครับเอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นะครับเป็นนกตัวอ้วนๆนะครับ ตัวปุ้มๆสั้นๆนะครับ อ้วนๆนะครับ โหเฮงดีนะครับ เดี๋ยวเด้อ นะครับรอให้นิ่งนิ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะ เปียวอยู่นะครับหมายถึงว่าอยู่ห่างๆเมื่อเมื่อ เมื่อสักครู่นะฮะก็เริ่มที่จะ ไม่กลัวแล้วนะครับ แต่ว่า เราเอาลงมาอย่างนี้ก็จะมีดิ้นบ้างละครับ นกเชลยได้ประมาณสองเดือนกว่าเองนะครับ สองเดือนกว่า แต่ถ้าอยู่ณตอนนี้คือขันเกือบทั้งวันแล้วครับ มีลง ลงคอนคลิปปีกแล้วนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเจ้าของใหม่นะครับ ที่ได้จับจอง แบ่งไปเข้าค่ายนะครับ ผมคิดว่าต้องเป็นหลิ่วตันแล้วครับ อยู่ป่าก็ไม่หลุดนะครับกุกอยู่ในกรงก็ฟัง มาก็ไม่มีหลุดกุกนะครับ ก็เอาไปลุ้นกันเอาอีกทีหนึ่งนะครับ นี้เบื้องต้นคือเป็นแน่นอนนะครับคิดว่าตันนะครับ เสียงก็เพราะด้วยเสียงกลมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจับนะครับจับนกนะครับ แพ็กกล่องนะครับ สักครู่เดียวนะครับ นะครับ จับ ตัวได้เรียบร้อยนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะทำการเอาแพ็คลงในกล่องเล็กนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ แพ็คลงกล่องเล็กเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีกล่องใหญ่นะครับ อีกกล่องหนึ่งนะครับเพื่อ เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ดูเป็นระเบียบนะครับ นะครับ นี่ครับ จะเอาลงในกล่องนี้อีกทีนึงนะครับ นี่ข้างในนี้นะครับ เราจะใช้เทปอะไรดึงดึงไว้นิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ กล่องขยับไปขยับมานะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเรื่องของการแพ็คนกนะครับ ให้อาจารย์บุญสามนะครับบ้าน โนนเม่าเหรอ ตำบล นางแดด
โนนเมา
นะครับ ครับ ก็จังหวัดชัยภูมินะครับเนาะหนองบัวแดงนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์บุญสามมากๆนะครับ ที่ไว้วางใจทางเรานะครับ ยังไงผมก็ขอจบคลิปการย้ายค่ายนกหลิ่วนะครับตัวนี้นะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ